ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาทดสอบรอบมอเตอร์นะครับ เพื่อวัดความเร็วรอบแล้วก็วัด ระยะทางครับเป็นมอเตอร์
ตัวนี้นะ
ดี ซี สามสิบ วัตต์นะครับ ทดเกียร์ ตอนนี้ทดเกียร์ห้ารอบต่อนาทีนะครับ ใช้กับล้อสิบ สิบ สิบเซนนะครับ เดี๋ยวเราลองความเร็วดูนะครับ เรามา
เริ่ม นี่นะครับ เพื่อคำนวณนาทีนะครับหนึ่งนาที จะได้กี่เมตร นะครับ สิบ เอ็ดวิสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก นะครับ หนึ่งเมตรใช้เวลา สามสิบวิหรือเปล่า เมตรปึ๊บอ้าวยี่สิบห้าวิยี่สิบห้าจุดสี่สามวินะครับหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรยี่สิบห้าจุดสี่สามวิมอเตอร์เกียร์ยี่สิบรอบต่อนาที ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของล้อนี่คือสิบเซนนะครับ สิบเซนคือสิบมิล อ่าร้อยมิล คือสิบเซนสิบเซนนะครับความโตนี่สิบเซน เราใช้สิบเซนเป็นเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราลอง test ดูนะครับ เราเริ่มต้น อ่ะ ปึ๊บมานี่นะครับ วิ่งไปหนึ่งเมตรนะครับ ดูว่าหนึ่งเมตรจะได้กี่ ปึ๊บ เก้าวิ เก้าวินาที ครับตัวนี้ก็เป็นตัว ห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับเดี๋ยวเรามา วัดความเร็วกันดูนะครับในหนึ่งเมตรจะวิ่งได้กี่วินะครับ ดูนะครับเอานะครับ เตรียมตัว ใช้กับมอเตอร์ตัวเดิมนะครับเริ่มนะครับ ตึง หนึ่งวิสองวิสามวินะครับ สามวินาทีคลิปนี้ก็เป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อไปนะครับสำหรับนักประดิษฐ์ คิดนอกกรอบ
ครับเราก็สรุปเราใส่ ตัวหนังสือไว้แล้วนะครับว่า ห้า ห้ารอบต่อนาทีใช้กับสิบเซน นะครับหมุนกี่เมตรนะครับเดินทางวิ่งไปได้กี่เมตรนะครับ แล้วก็ยี่สิบก็ไปกี่เมตรนะครับห้าสิบก็ไปกี่เมตรนะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ ห้าสิบก็น่าจะยี่สิบเมตร อ่าห้าเมตรอันนี้ก็ได้สองเมตรนะครับโดยประมาณมันก็จะคือคือกัน ก็คือห้า ก็สองเมตรห้าสิบก็ยี่สิบเมตรไอ้ยี่สิบ ได้กี่เมตร ก็คือ ยี่สิบพอเป็นสิบก็หารสอง พอไปสี่สิบก็คูณสองนะครับแบบนี้นะครับไม่ยาก แค่เป็นไกด์นำทางนะครับเพื่อให้ ได้เอาไปคำนวณดูนะครับโดยประมาณ ขอบคุณมากครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามคลิปของเรา นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆและก็คลิปถัดไป สวัสดีครับ